เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzxgamer อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือและบนคอมนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Hangar of Light นั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในแก๊งแก๊งหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ให้คำตอบไม่ได้ว่าชื่อแก๊งว่าอะไรนะเพราะผมถามคนในแก๊งคนในแก๊งบอกว่าแก๊งเขียวครับ <laughs> นะก็แก๊งเขียวนะครับผมก็วันนี้เราอยู่แก๊งที่มีเห็นแอดมินบอกว่าเป็นอิทธิพลเยอะที่สุดนะครับแบบว่าแก๊งมันแบบยังไงอะตึงเกินนะครับ <laughs> แล้วก็คือวันนี้ผมจะมารีวิวแบบพวกระบบแก๊งต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับนะแล้วก็ตอนนี้ดูดิโอ้โหผมชอบมุมนี้มากเลยท่านผู้ชมดูดิแหมมีแต่ <laughs> พอพอพอนะครับโอเคก็คือตอนนี้เราอยู่ในแก๊งกันนะครับนะ นี่อันนี้ก็เป็นแก๊งสีเขียวนั่นเองนะตามที่เห็นนะครับก็ความสามารถของแก๊งนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันมีอะไรที่หลายคนน่าจะอยากเข้านะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแอดมินบอกว่าแก๊งเนี้ยมันเต็มแล้วนะครับคนเข้าเต็มแล้วนะครับซึ่งสำหรับใครที่อยากจะเข้าแก๊งหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยติดต่อไปทางกลุ่มเซิร์ฟหรือว่าอะไรต่างๆนี่แหละนะครับติดต่อเจ้าของเซิร์ฟเอ้ยเจ้าของแก๊งกันเอาเองนะครับเป็น lead อะไรอย่างงี้เนาะ นี่นะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้อะไรเนี่ยจะลองเชิงเหรออ่ะเฮ้ยเอาวะ ลองเชิงไหม <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวผมมารีวิวเลยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้เข้ามาในแก๊งก็จะเห็นไหมครับไอ้ขาวๆเนี่ยนะครับ มันจะมีเป็นทางออกนะครับไอ้พวกนี้เป็นทางออกนะเช่นไปสวนกัญชาอะไรเงี้ยเนี่ยมีเยอะมากครับเดี๋ยวเราไล่ไปทีละจุดเลยแล้วกันนะรีวิวแก๊งไปด้วยเลยนะครับแก๊งอื่นๆก็น่าจะมีแบบในแนวนี้แหละนะครับก็คือมันจะมีคล้ายๆกันแต่สถานที่อาจจะไม่เหมือนอะไรอย่างงี้นะครับก็เอารีวิวตั้งแต่ทีละจุดเลยก็เป็นพวกถุงเงินในนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้นะครับผมก็อะไรเนี่ยคณะปฏิวัติเขียวหางไหมเฮ้ยหรือว่าแก๊งนี้ชื่อว่าเขียวหางไหมวะอาจจะใช่นะครับ <laughs> นะเดี๋ยวผมกดปุ่ม H เลยนะครับนี่มาตรงนี้กดปุ่ม H นะครับนี่ท่านผู้ชมก็จะเห็นเป็นคลังนะครับอันนี้เป็นคลังเก็บอาวุธของแต่ละแก๊งนะครับ นี่ก็จะเห็นไหมครับก็จะมีของประมาณนี้นะครับก็ต้องเป็นยศโหดๆด้วยนะครับเนี่ยอย่างเช่นยศ4ยศ5ยศ6อะไรเงี้ยถึงจะ เก็บพวกปืนได้นะครับ ไม่ได้เก็บพวกปืนดิหยิบปืนได้นะครับแต่ต้องใช้พวกของอื่นด้วยนะครับแต่เดี๋ยวผมค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดนะนี่คือเลเวลแก๊งนะครับของผมเป็นแก๊งเลเวล5ก็คือเต็ม max เลเวล5แล้วนะครับนะ มันจะมีแบบพวกการเก็บดินปืนเก็บเงินถูกกฎหมายเก็บ cash เก็บอะไรต่างๆได้นะครับ นะดินปืนเนี่ยผมยังไม่มีนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาไปสอนหาดินปืนด้วยนะครับหรือว่าเราจะทำแยกดีวะท่านผู้ชมดินปืนนะครับผมว่าผมจะทำแยกดีกว่านะครับเป็นคลิปสอนฟาร์มของแบบแร่ต่างๆนะครับนะสอนหาดินปืนสอนหาอะไรอย่างนี้นะครับเอาไหมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปนะครับผมจะรีวิวเรื่องแก๊งก่อนดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ส่วนการหาดินปืนเดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับฝากติดตามไว้ด้วยกดติดตามไว้เลยนะครับอ่ะโอเคมาคร่าวๆเลยก็คือเนี่ยมันจะมีให้เก็บเงินถูกกฎหมายใช่ไหมครับเห็นไหมตรงเนี้ยท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับที่1,000 กว่าบาทเนี่ยมันเป็นเงินส่วนรวมนะครับ นะเราจะเก็บหาเงินมาสมมติว่าเราอยากจะเก็บไว้ในแก๊งอะไรเงี้ยสัก 1,000 อะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราก็เก็บไปนะครับ โอเคสมมุตินะผมเก็บ1,000ปุ๊บนี่นะครับเงินเราก็จะลดไปแล้วมันก็จะอยู่ในแก๊งนั่นแหละครับท่านผู้ชมก็อันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วก็มีอัปเกรดแก๊งนะครับซึ่งผมก็จะอัพแก๊งไม่ได้เพราะว่าแก๊งมันเวลเต็มแล้วนะครับคือการอัพแก๊งก็เป็นที่หัวหน้าเท่านั้นนะครับโอเคนะครับก็มาตรงนี้บ้างนะครับเป็นถุงตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจการแก๊งนะครับทุกแก๊งก็จะมีนะครับถ้ายิ่งเลเวลเยอะๆก็จะได้ของเยอะนะครับสำหรับแก๊งนี้ก็มันเต็มนะครับเห็นไหมมัน max เลยนะครับผมกดดูนะปึ๊บ นะครับเราก็ต้องรอ Payday ด้วยนะเพราะว่ารู้สึก Payday นี้เนี่ยผมเก็บไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ กดปุ่ม H นะครับนี่เห็นไหม มันจะได้พวกแร่นะครับเป็นพวกแร่ทองแร่เพชรอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมนี่เช่นทองนะให้ดูนะครับนี่เห็นไหมเป็นทอง30กว่าชิ้นนะครับนะที่ผมเก็บมานะครับก็คือมันจะได้ของนะครับแต่ต้องรอ Payday ละ1ครั้งนะครับก็คือนั่นแหละท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจกันอยู่นะฮะรับของกันได้นะครับเวลาอยู่ในแก๊งเนาะโอเคแล้วก็โอ้โหมันมีหลายจุดมากนะครับในแก๊งนี้นะก็อันนี้คืออะไรเป็นทางออกนะครับต่อยมาปุ๊บมันก็จะมาสู่ทางออกนะครับ มันจะมีออกทางหน้าทางหลังอะไรเยอะแยะนะครับ อันนี้ล่ะอันนี้เป็นอะไรทางออกเหมือนกัน นี่ก็จะออกมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะรีวิวแบบคร่าวๆให้ท่านผู้ชมรู้นะครับตรงนี้คือ สวนกัญชานะครับผมก็อยากลองกันว่ะท่านผู้ชมนี่นะฮะโอ้โห พี่เขาสายนี้จริงๆนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย เครื่องอัดเด็ดเคเอาวะท่านผู้ชม มีเครื่องอัดด้วยนะครับแล้วก็ สดๆนะลองเก็บดูดีกว่า เก็บ อ๋อยังโตไม่เต็มที่นี่ว่ะ เฮ้ยทำไมมันโตไม่เต็มที่อย่างนั้นเลยวะคือคนในแก๊งเขาชอบปุ้นกันจริงๆเลย อ๋อมันเก็บไม่ได้เลยนะครับเราจะไม่มั่วแล้วกันนะเราไม่ใช่สายนี้อยู่แล้ว <laughs> นะฮะโอเคแล้วตรงนี้คืออะไรทางออกเหมือนกันนะครับต่อยมาปุ๊บมันก็จะโผล่ทางออกนะครับมันมีหลายทางออกมา เดี๋ยวมีหลายประตูมาตรงนี้ล่ะไปสิ โอเคก็จะมาสู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ก็น่าจะเป็นทางออกหลักเหมือนกันนะครับมีพวก ยานพาหนะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าแต่ละแก๊งมันไม่เหมือนกันนะครับความเจริญมันก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละแก๊งก็นะครับ น่าจะเข้าใจกันอยู่เนาะนี่ก็ประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับเรื่องแก๊งสำหรับใครที่อยากจะเข้าแก๊งนะครับก็ต้องติดต่อ leader นะครับหรือว่าเจ้าของแก๊งเนาะผมนี่ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> มาติดต่อในเพจผมไม่ได้นะครับแนะนำนะครับ นะให้เข้าไปในกลุ่มของ GTA Server Hangar นะครับไปในกลุ่มแบบกลุ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็ไปโพสต์ถามหรือไม่ก็ดูที่แบบเขารับ คนในแก๊งเข้าแก๊งอะไรเงี้ยนะก็ไปจัดการกันได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับใครอยากจะเข้าแก๊งเนาะโอเคนะครับก็รีวิวคร่าวๆไปน่าจะเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรา เหมือนจะมีวิธีการเช็คนี่ผมไม่มั่นใจว่าเช็คยังไงว่าเรา เป็นยศอะไรนะครับ มันมีบอกไหมหรือว่าต้องทับ member เอานะครับไม่มั่นใจนะ member นะ member นี่ไงท่านผู้ชมแต่ว่าชื่อผมอยู่ไหนวะน่ะมองไม่เห็น <laughs> การเบิกอาวุธก็มาดูกันได้นะครับนะว่าต้องยศอะไรนะครับโอเคนะครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปแลกดินปืนแล้วกันนะครับผมก็คือเราต้องไปทำดินปืนก่อนนะครับแต่ก่อนจะได้ดินปืนเนี่ยเราก็ต้องไปฟาร์มพวกเหล็กมาก่อนนะแต่ผมจะสอนไว้คลิปหน้าแล้วกันนะอย่างที่บอกไว้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมไม่มั่นใจว่าผมเนี่ย เขาเรียกว่าไงผมเนี่ยยศไหนนะครับไม่รู้ว่าจะเบิกได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวจะพาไปรีวิวก่อนว่าดินปืนนะครับมันทำยังไงนะครับ โอเคก็ทับ GPS เลยนะครับสำหรับใครไม่รู้นะ GPS นะครับแล้วก็ไปที่สถานที่ผิดกฎหมายนะครับอันนี้นะค้นหางานผิดกฎหมายอันนี้นะครับแล้วก็นะครับ ขนดินปืนนะครับอันที่23นะครับกดไปปุ๊บนี่ก็จะมาร์คให้เรานะครับ ปึ๊บจะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ โอเคปะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมขึ้นรถไป นี่เป็นไงกระบะซิ่งควันดำไป กด N สตาร์ทรถไปเลยครับผม ก็ยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะครับคลิปนี้นะก็รีวิวอุ้ยทำไมมันลื่นจังวะ โคตรดิฟอะ โอเคนะครับตอนนี้คนเล่นอยู่ก็ประมาณ100กว่าคนนะครับช่วงนี้ก็เซิร์ฟอาจจะมีดับ ไปบ้างนะครับเพราะว่าเกิดจาก มีโปรลงอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ ต้องเข้าใจด้วยนะครับแอดมินก็ทำงานกันหนักนะครับท่านผู้ชมเพราะมันมีโปรแบบทุกวี่ทุกวันเลยนะครับอันนี้ก็เห็นใจแอดมินก็ยังไงก็สู้ๆนะครับแอดมินทุกคนนะครับ ดิฟชิบหายท่านผู้ชมดูดิดิฟจัดอะโอเค ถึงกันแล้วท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเดินไปเลยนะครับ ฟึบ ตรงนี้นะครับผมให้เราทำการกดปุ่ม N ใช่ไหม นะครับนี่มันก็จะทำการหลอมดินปืนนะครับก็การที่จะได้ดินปืนเนี่ยเราต้องมีเหล็กนะครับ นี่ เหล็กอันนี้นะครับผม นี่ผมมีอยู่800นะครับแอดมินเสกมาให้นะครับก็เดี๋ยวผมจะสอนหาเหล็กหาพวกแร่ต่างๆนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหิวอาหาร ขอกินก่อนโอเคนะครับมันก็จะลบเหล็กไป20เห็นไหมด้านบนนะครับแล้วก็ได้ดินปืนบวก15มานะครับคือดินปืนเนี่ยมันจะสุ่มนะครับ มันจะสุ่ม นะครับโอเค กดไปอีกรอบนะครับ คือมันลดครั้งละ20นะครับก็เราก็ทำการหลอมดินปืนไปนะครับเพื่อได้ดินปืนมานะครับแล้วเราใช้เหล็กไง โอเคได้มา16เห็นไหม แล้วก็น่าจะพอแล้วแหละเพราะว่ามันรู้สึกมันใช้ประมาณ20นะครับต่อการเบิกปืนอะไรอย่างงี้นะครับเดี๋ยวผมหิวอาหารเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อนี่ไง กินอาหารแป๊บ หิวมาก ปึ๊บ สำหรับใครที่ไม่ได้ซื้ออาหารก็ซื้อตุนเอาไว้นะครับนี่ผมก็กินอย่างอร่อยเลย <laughs> เสียงกินนี่แบบ กินน้ำด้วยกินน้ำด้วย กินน้ำกินน้ำกินน้ำ อร่อยมากท่านผู้ชมโอเคน้ำเต็มแล้วเฮ้ย รถใครวะเนี่ย เอ้าขับได้ด้วยสวยยกล้อโชว์เลย <laughs> รถใครวะเนี่ยโอเคก็เดี๋ยวผมจะพากลับไปที่จุดเกิดแก๊งเลยแล้วกันนะครับก็ จุดเกิดแก๊งมันอยู่ไหนวะชิบหายแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมแล้วจุดแก๊งผมอยู่ไหนวะเนี่ยผมไปตรงนี้ดีกว่าผมรู้สึกผมจะจำได้ว่ามันจะอยู่แถวแถวตรงนี้เปล่าวะ เนี่ยตรงเนี้ยมันมีทางเข้าอยู่ โอเคท่านผู้ชมรู้สึกผมจะจำได้นะว่ามันอยู่แถวนี้แหละ นะครับนี่ไง โอเคถึงแล้ว รถใครก็ไม่รู้ขโมยมาเมื่อกี้ โอเคแล้วก็เข้าไปเลยนะครับหยุดเข้าตรงนี้ไปเข้าไปโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเบิกดูนะครับผมจำไม่ได้จริงๆว่าไม่รู้ว่าแอดมินได้ใส่ให้ผมไปยศอะไรนะครับกด H นะครับ สมมติผมจะเอาเป็นปืนอะไรอ่ะรู้สึกว่าเราต้องใส่อันนี้ก่อนนะครับลืม <laughs> เราต้องใส่ดินปืนก่อนนะครับท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับที่ข้างเงินนะครับ มีเงินอยู่ 2,400 กว่าใช่ไหมแล้วด้านข้างนะครับที่มันเป็นศูนย์นะอันนั้นคือดินปืนนะครับซึ่งผมต้องบอกงี้ก่อนว่าถ้าใครแบบมีดินปืนเยอะๆเนี่ยแล้วอยากให้เพื่อนได้ใช้ด้วยเนี่ยแล้วก็ใส่เอาไว้นะครับแต่ แล้วแต่นะครับ <laughs> จะใส่ไว้ทีละ20ก็ได้นะจริงๆเพราะว่าเราจะใช้ของเราแต่เราคนเดียวก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เผื่อแก๊งด้วยก็แล้วแต่นะว่าใครใจดีนะ ผมจะเก็บดินปืนเอาไว้20นะครับ20ปึ๊บโอเคนี่แล้วใส่ดินปืนไปแล้วเห็นไหมมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วกดปุ่ม H นะครับผม แล้วลองหยิบมาสักอันนึงนะครับคือมันต้องใช้เงินด้วยนะครับ 10,000 ต่อการเบิกมานะครับแล้วก็ใช้ดินปืน20นะครับอ่ะสมมุติผมจะเลือกอันแรกเลยแล้วกันนะปึ๊บ สมบัติคุณสมบัติของคุณไม่เพียงพอแสดงว่าแรงผมอะ <laughs> ไม่ใช่แรงดิเขาเรียกว่าอะไรวะ ระดับของผมอะครับ เดี๋ยวนะถ้าเราจะพิมพ์ faction ได้ไหมวะทับ F แล้วก็พิมพ์ดู อ่ะพิมพ์ได้นี่หว่านั่นไงผมอยู่ระดับ1นะครับ <laughs> ต้องให้ลีดเขาให้ยศผมนะฮะ เดี๋ยวผมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมให้พี่เขาจัดการให้แล้วกันแป๊บนึงนะโอเคนะครับก็รู้สึกว่าพี่เขาจะไม่อยู่นะครับเห็นไหมนี่แรนดอมนะครับ ก็แล้วผมก็เจออย่างหนึ่งด้วยนะครับมันจะมีคำสั่งค้นหาหัวหน้าแก๊งนะสำหรับใครที่อยากจะหาแก๊งอยู่นะครับ ก็คำสั่งมันก็ง่ายๆนะครับทับ leader นะครับผมจะสอนนะทับ leader แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็พิมพ์แบบนี้นะครับทับ leader แบบนี้เลยนะกดปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับสำหรับหัวหน้าแก๊งนะครับอย่างเช่นแก๊งทาอะไรเนี่ยทาโร่ใช่ปะ ข้างบนนะครับผมอ่านไม่ค่อยเห็นนะครับมันดำอ่ะ <laughs> มันสีดำนะครับเห็นไหม นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นปฏิบัติการงูเห่านะครับแองเจล่าใช่ไหม นะครับแล้วก็ปฏิบัติการเขียวหางไหมแรนดอมนั่นเองนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับนะตอนนี้ก็ ในนี้ก็มีอยู่20นะครับสำหรับใครจะมาเบิกก็เบิกไปได้นะครับมันเป็นการแบบส่วนรวมอะไรอย่างนี้นะครับ นะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมสำหรับระบบแก๊งนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำ EP ต่อไปนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการแบบหาดินปืนอะไรอย่างนี้นะครับหาพวกแร่อะไรเงี้ยนะครับโอเคงั้นเอาเป็นว่านะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนละกันนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ